นะครับ วันนี้เราจะพามาดูโรงแรม Fortune รีวิว Nakhon Phanom นะครับ อยู่ที่จังหวัด Nakhon Phanom นะครับ นี่เราจะไปดูห้องพักแล้วก็ บรรยากาศของโรงแรมฟอร์จูน Nakhon Phanom นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ถนน ที่ เป็นถนน เมือง Nakhon Phanom นะครับ แล้วก็ ที่เราเห็นอยู่ก็คือเป็นหน้าตาของโรงแรมฟอร์จูนที่เราจะพักในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นโรงแรม ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่บรรยากาศด้านหน้าโรงแรมนะครับ ได้เรียบร้อย พี่เปิ้ลได้ยังไป
320
ด้วยกันนี่แหละ
ถ้าหมายในห้องหรือยังคะขึ้นต้นด้วยเลข3ไปด้านนี้นะคะ
ตึกสี่
โอ้ยถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะสวยเนาะมันน่าเดินเล่นอยู่
ก็บอกเห็นวิวแม่น้ำทุกห้อง
นั่นไงแม่น้ำโขง เธอมาปิดตึกเหรอ
สูงกว่า
ดีเหมือนกันไม่ต้องขึ้น
8เอาเรีย <laughs> เออ ของเรา8
6 7 8มาเดี๋ยว
ว้าเขาทำเป็นซิกแซกเนาะ
เขาทำให้เห็นแม่น้ำทุกห้อง
8ได้ไหม
โอ้ย
มา
209
เธอต้องถอดออก เอา ไปเลยอู้
เมน
ไป น่ะฉันจะถอดรองเท้าเดินไปเนี่ย ลืมข่าว อุ้ยห้องสวย
วิวแม่น้ำมาก
ห้องสวยห้องใหญ่ด้วย รีวิวให้ก่อน เอาลงมานี่จบ แล้วนอนที่นี่2 คืนเลยใช่ไหมเพราะว่าเรากลับมาจากลาวเราก็ต้องนอนตรงนี้ต่ออีก
เราก็มา ชาร์จแบตกันไปทั้งสามเมิด เช็ดเท้าก่อนแล้วไม่ไหว
มินิบาร์ ตู้เย็น
แอคติ้ง
มีน้ำ ด้าน2 ขวด
แม่รีวิวตู้เสื้อผ้ายาง
จัดไปเลยแม่ ถ่ายไปเรื่อยๆ อุ้ยฝนมันสาดอ่ะเปียกข้างนอกอุ้ยเปียกมาถึงกระจกเลย ป้านน้ำโขงขึ้น อุ้ยงามครับพี่น้อง เออแต่ ป้าน มันสามารถลงไปเนี่ย ลงไปหลังโรงแรมอ่ะแล้วก็มีทางยางออกไปหาไอ้นี่ถนนริมโขงอ่ะ ที่เขาเฮ็ดเป็นทางออกกำลังกาย เบิ่งห้องน้ำเบิ่งดู โอ้ห้องน้ำกว้าง ห้องน้ำกำลังดีอยู่ ดีกว่า ไอ้โรงแรมที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะ เขามี shower ด้วยนะทุกคน shower ห้องน้ำกว้างอยู่ นี่ไงเขามีแปรงให้ ฉันชอบเก็บเป็นที่ระลึกมากเลยนะ แปรงอะของโรงแรมเก็บไปแล้วก็แบบ ใช้ไม่ทัน
สะสมไว้ในบ้าน
เออ ใช้แล้วทิ้งอย่างเงี้ย สวยๆ โรงแรมอะไรวะ
Fortune
ฟอร์
River View นครพนม
Fortune River View นครพนม ทุกคน สวยอยู่ทุกคน สวยงามอยู่เขาปูอีนี่ บาเก๋นะ บาเก๋ห้องก็กว้างดีอยู่ รู้สึกปลั๊กไฟสิหน่อยดิเนี่ยนะ ปลั๊กไฟบ่หลาย โจบ่ทันได้เปิดแอร์ด้วยนะ <laughs> เนี่ยบ่ทันได้เปิดแอร์แต่ห้องกว้างกระจกใหญ่ดี โอเคทุกคน เอามาให้เบิ่ง
เปิดปิดอันนี้
เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศข้างนอก โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ฝั่งโขง ฝั่งโขงของเพิ่นเป็นฝั่งลาวเนาะ ฝั่งลาวของไฟริมโขงเพิ่น ก็ลมฝนมาเรื่อยๆอยู่ สีลมๆมาทางอีนี่ทางโขงขึ้นมาพี่น้อง โอ้ยเห็นน้ำขาวจันพานเนาะขนาดกลางคืนป่านนี้น้ำยังขาวจันพานอยู่เลย เห็นไฟ อุ้ยมองแนมเห็นฮอดรถเพิ่นแล่นพุ่นตัวพุ่น ริมโขง ริมโขงฝั่งลาว สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน นี่ก็ ตอนเช้าเดี๋ยวมารับประทานอาหารตอนเช้าของโรงแรมนะ เดี๋ยวเราถ่าย ตรงห้องอาหารให้ดู แต่ตอนนี้พามาดูริมโขงก่อนเนาะ แต่เรียกว่าด้านหลังโรงแรมแล้วกันเนาะ แต่ก็ดูเหมือนด้านหน้านะเขาก็ทำให้แบบว่ากลมกลืนทั้งสองฝั่งอะอีกฝั่งหนึ่งเขาติดถนนอีกฝั่งหนึ่งติด แม่น้ำโขงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ พามาดูบรรยากาศโรงแรมตอนเช้าๆก่อน นี่เป็น สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำใหญ่อยู่นะเพื่อนๆดูสวยมากเลยเพราะว่า มันก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขง นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็เป็นโรงแรมที่เราพัก ที่นี่2 คืนนะครับเราพักที่นี่อยู่2 คืน พอดีลงมาฝนหยุดพอดีเลยวันนี้ นี่บันไดที่เราเดินลงไป ริมโขงเดี๋ยวพาไปดูริมโขงหน่อยนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อวานมาแล้วฝนมันตกนะ ฝน ตกไม่ค่อยได้ถ่ายรอบๆโรงแรมก็มาถ่ายตอนเช้า อ๋อ ฝั่งนี้ก็ทำเป็นเลนรถจักรยาน ฝั่งนู้นรถ ใหญ่วิ่ง โอ้ยเพื่อนๆ แม่น้ำโขง นั่นก็สปป.ลาวนะครับ ประเทศลาว
มันต้องมีฟอร์มเป็น pattern เดียวกัน ไม่ใช่ว่า security แต่งชุดเหมือนยาม มันต้องใส่สูท
ทางโน้นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวก็จะเป็น เมืองท่าแขกเนาะแขวงคำม่วน นะที่เรา เห็นอยู่ตรงหน้าจอนะครับ เสาไฟฟ้านะเพื่อนๆทีนี้เสาไฟฟ้าใหญ่ ที่ส่งมาจากแขวงคำม่วน ส่งมาที่ประเทศไทยนะครับ ลงมาสัมผัสแม่น้ำโขงนะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นครั้งแรกของเรานะที่จะมาสัมผัสแม่น้ำโขง มีหอยด้วย หอยนี้กินได้ โอ้ยได้สัมผัสแล้ว แม่น้ำโขงเอ้ยกว้างใหญ่คักเลยแม่น้ำโขง โอ้น้ำมันขึ้นเนาะขึ้นจนจะถึงฝั่งแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำสีขุ่นๆแน่เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน นี่ก็ได้มาสัมผัสแม่น้ำโขงแล้วโอ้ย ใหญ่มากยังไม่ทันได้สัมผัสถึงมาสัมผัสครั้งนี้เทื่อแรก ตื่นเต้นอยู่เลยเนาะ ห้องอาหารโรงแรมนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นกาแฟ อาหารเช้าโรงแรม ข้าวต้มหรือกระติก ข้าวต้มมีข้าวต้ม เดียว
มี
ไม่ว่ามัน
มีหมู มีปลาด้วย
ปลา
มีข้าวต้มปลา
เออ
ปลาอะไรวะ
หมูกับปลาเขาแยกต่างหากแต่มีเครื่องปรุง
อืม
เป็นพวกสลัด ไข่กระทะ
อันนี้คือหมูใช่ไหมคะ
เป็นหมูหมดเลยค่ะ